ขอใส่เพิ่มอีกสักหน่อยนะทุกคนเพื่อมันติดไวๆ
ท่านจะบอกเจ้า
เรื่องอะไรล่ะครับผู้นำพงษ์
ให้ข้าไปถึงก่อน
ครับครับครับ ทุกคนเดี๋ยวผู้นำพงษ์เนี่ยจะมานั่งคุยอะไรกับผม
แล้วนี่เจ้ามาทำอะไรตรงนี้ ภรรยาข้า
ครับ
แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
เอ้า
ข้า แค่นี้เทออกมาให้หลุดพ้นจากการเป็น คนในเมืองลับแล
อืมผม
นั้นเจ้าข้าตาไปเอานางเข้าเมืองอีกครั้ง
คุณจะมาใช้เหตุผลแบบนี้หลอกล่อผมไม่ได้นะ
จะไปหา
ก็ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมเองก็จะไปหาท่านผู้นำพงษ์นะ ซึ่ง ผมเนี่ย ไปหามาวันก่อนที่เมืองลับแลแต่ก็ไม่เจอนะ เพราะว่าผู้นำพงษ์เนี่ยออกมาข้างนอกนะ มาลาดตระเวนหรือเปล่านะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูจุดที่ผู้นำพงษ์เนี่ยออกมาลาดตระเวนกันนะวันนั้นเห็นพี่อ๋อมเข้ามาแล้วเนี่ยผมก็เลยถามพี่อ๋อมว่าพี่อ๋อมเจอผู้นำพงษ์บริเวณไหนนะก็ผมถามพิกัด ตรงนั้นมาแล้วก็วันนี้คิดว่าก็ใกล้จะถึงแล้วนะเพราะว่าเสียงนก ร้องค่อนข้างที่จะดังมากๆเลยนะทุกคนได้ยินไหม นะ ก็ทุกคนครับขอกำลังใจจากพี่ๆทุกคนนะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยดูคลิปก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปให้พวกพี่ๆทุกคนเนี่ยได้รับชมกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคนไปเริ่มเดินทางกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไม่ให้เป็นการเสียเวลาไป ครับทุกคนตอนนี้ผมเองก็เดินมา คิดว่าใกล้จะถึงแล้วนะ ว่าผมเองเนี่ยเดินทางมาเกือบชั่วโมงหนึ่งได้ละ นะ เพราะว่าเส้นทางเนี่ย เหมือนเป็นเส้นทางที่ไว้สัญจรกันบ่อยมากๆนะเส้นทางตรงนี้ นะครับ ก็ดูบรรยากาศข้างนอกนะทุกคน ถือว่าโดยรวมแล้วเนี่ย อากาศดีนะวันนี้ ก็คิดว่าท่านผู้นำพงคงจะอยู่ที่ตรงนั้นนะครับ ก็ช่วงระหว่างเดินทางเนี่ยผมก็จะให้ชมบรรยากาศธรรมชาติ รอบๆพื้นป่าตรงนี้นะว่าอุดมสมบูรณ์มากๆทุกคนแต่ก็ ต้องนึกถึงความอันตรายอยู่ตลอดเวลานะทุกคน ยิ่งเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้เนี่ย มันมักจะมีสิ่งอันตรายซ่อนอยู่เพราะว่า มันเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะ มันต้องมีสิ่งอันตรายซ่อนอยู่แน่ๆนะครับทุกคน เหมือนผมอยู่ใต้อุโมงค์เลยนะตอนนี้เหมือนถูก ต้นไม้สองฝั่งเนี่ย ล้อมเข้ามานะเหมือนเป็นอุโมงค์เลยก็ว่าได้นะทุกคนเจอไหมอยู่สองฝั่งเนี่ยเป็นเหมือนอุโมงค์ไปเลยนะ ผมจะไปบอกผู้นำพงว่าให้ ไปจับตัวไอ้ คนที่มันเนี่ยจับน้องจำปาไปด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ผมมัดมันอยู่ที่บ้านนะครับทุกคน ผมมัดมันแบบที่พวกพี่แฝดเคยมัดไอ้เพชรไว้แบบนั้นเลยนะให้มันอยู่แบบทรมานนะที่มันทำน้องจำปาแบบนั้นลงไป ส่วนเรื่องของน้องจำปาเนี่ยก็ไปส่งลุงมั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทุกคนกลับไปอยู่กับลุงมั่นแล้วนะ ช่วงแรกๆที่ผมเข้ามาป่าบริเวณนู้นนะก่อนจะถึงตรงนี้เนี่ยเสียงนกก็ดังนะ พอผมมาถึงตรงนี้ต่อ มันก็มีเสียงนกร้องออกมาค่อนข้างดังเหมือนกัน มากๆเลยทุกคนได้ยินไหม ถ้านกร้องดังแบบนี้มันต้องเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ธรรมชาติสุดๆเลยนะครับทุกคน ร้องดังมากๆ น่าจะอยู่บริเวณข้างในอีกนะเสียงนกนั้นนะ แต่มันร้องน่าจะหลายตัวนะเสียงมันเลยดังออกมานะครับทุกคน นี่ก็ต้อง ดูซ้ายดูขวาด้วยนะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับทุกคน ดูทุกคน อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะ ทุกคน มันเข้าตาผมนั่นเนี่ย ตัวเนี้ย ผมก็เลย บีบมันตายไปแล้ว มันชอบเข้าตามากๆเลยเฮ้ยทุกคน ใช่ไหม ไม่หนีด้วยนะทุกคนอยู่ใกล้ๆนี่เอง นกนะทุกคนนก มันกินไส้เดือนอยู่หรือเปล่า มันก็ยังไม่หนีผมนะ ผมเองก็ จะเดินไปเรื่อยๆนั่นแหละ ถ้ามันได้ยินเสียงผมมันก็คงบินหนีนะ นั่นไง ไปแล้วทุกคน อยู่ตามต้นไม้แล้วไปแล้วนะทุกคน ไปแล้ว ไป เดินทางกันต่อ สักครู่นี้มันก็หากินไส้เดือนบริเวณนี้นะ มันน่าจะคาบไปแล้วแหละ เป็นอาหารของพวกมันนะครับทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยว ก็จะขอ เดินทางต่อดีกว่าก็จะหยุดคลิปไว้ก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้เหมือน แบตเตอรี่จะน้อยลงขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวต้อง คอย เก็บไว้ถ่ายช่วงที่จะเจอผู้นำพงอีกนะ นะครับทุกคน ไป ครับทุกคนตอนนี้ต้องบอกเลยว่า ผมเนี่ยมาถึงจุดที่ พี่อ๋อมบอกผมแล้วนะ คือ จุดแรกที่พี่อ๋อมไปเนี่ยมันไม่ใช่จุดนี้ต้องบอกทุกคนด้วยนะ ว่า อยู่มันมีสองจุดนะจุด จุดนี้กับจุดข้างหน้าผมอีกจุดหนึ่งซึ่งจุดตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่สองที่ผู้นำพงเนี่ยจะออกมาลาดตระเวนเหมือนกันนะครับทุกคน ก็ ตอนนี้ผมมาถึงละ ผมก็จะทำการรอผู้นำพงตรงนี้ไปก่อน ผู้นำพงอาจจะรู้ละว่าผมเนี่ยมาตรงนี้แต่เขาอาจจะอยู่จุดแรกที่ เขา กำลัง น่าจะลาดตระเวนอยู่นะบริเวณข้างหน้านะทุกคน ต้องบอกเลยว่าที่ตรงนี้เนี่ย ดีมากๆเลยนะทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่า ตรงนี้เป็นจุด ที่ตั้งแคมป์หรือเปล่านะเห็น ไม้เนี่ยกองกันเยอะมากๆเลยตรงนี้ น่าจะนานนะ มาทุกคนเดี๋ยว ผมเองก็จะทำการ นั่งรอผู้นำพงตรงนี้ไปก่อนเรื่อยๆนะไม่แน่ผมอาจจะก่อไฟด้วยทุกคนเพราะว่าต้องไล่ยุงไล่แมลงนะ มันเนี่ยเยอะ มากๆแมลงที่มันชอบเข้าตาเนี่ยทุกคน เมื่อสักครู่เนี่ยก็เข้าตาผมไปละ ผมเองก็ดีนะ ปิดตาทันไม่งั้นเนี่ย มันเข้าตาผมแน่ๆไปทุกคนเดี๋ยวหาจุดที่ทำเลดีๆก่อนจุดที่นั่งพัก ให้มันแบบโล่งๆไม่ทึบเกินไปนะ หาจุดที่มัน โล่งๆนั่งสบายดีกว่า นะครับ หรือจะ อยู่บริเวณข้างนอกดีทุกคน ผมว่าข้างนอกดีกว่านะ ข้างในนี้มันดูแบบทึบๆเกินพวกยุงพวกแมลงมันอาจจะเยอะกว่าข้างนอกก็ได้นะ ตรงจุดนี้เลยนะทุกคน ผมว่า มัน อยู่บริเวณนี้แหละพวกผู้นำพงพวกองครักษ์ต้องอยู่บริเวณนี้นะ ก็จะขอนั่งรอตรงนี้นะครับ อย่างไรถ้าผมอยู่ตรงนี้เขาก็ต้องเจอนะไป มาครับทุกคนตอนนี้ผมหาฟืนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ไปหามาค่อนข้างไกลนิดนึงนะเพราะว่าจะหา ที่มันแห้งพอสมควรอยู่มาเดี๋ยวทำการก่อไฟกันก่อนเลยอันดับแรกตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้วทุกคน ยุงเยอะมากๆ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าเพราะว่าที่ผมหามาเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบแห้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน ต้องใช้ ยางรัดเนี่ยจุดไฟเนี่ยเยอะหน่อยนะ นี่ทุกคนใช้สามอันเลยนะเพื่อที่จะให้มันเนี่ยติดง่ายๆนะ ก็จะรอผู้นำพงไปเรื่อยๆนะทุกคน จะบอกเรื่องเขาด้วยบอกข่าวให้เขาทราบด้วยนะว่าไอ้คนที่ผมไปจับมาเนี่ยมันอยู่บ้านผมอยู่นะ ให้เขาเนี่ยเอาองครักษ์เนี่ย ไปจับตัวมันกลับนะรวม ผมไม่ปล่อยให้ไปกับองครักษ์โดยเด็ดขาดละเพราะผมเองก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะ ต้องเก็บมาเป็นบทเรียนนะครับทุกคนถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้ว เดี๋ยวต้องไปหาฟืนที่มัน ใหญ่ๆสักหน่อยหนึ่งเอามาให้มันเนี่ย ติดเพิ่มนะ ไม้ไผ่แห้งๆเนี่ยก็หายากมากเลยทุกคน ขนาดนี้ยังเปียกเลยนะทุกคน ต้องก่อให้มันติดก่อน แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคน อ่าทุกคนก็ ต้นไม้มันอาจจะโยกนิดหนึ่งนะเพราะว่าผมเก็บไว้บนยอดนะ ก็พอมีควันขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้ยุงเนี่ยหายไปได้พอประมาณอยู่นะทุกคน ก็ยังไม่ติดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคน ก็อยู่ช่วงที่ตรงควันเยอะๆเนี่ยมันก็พอไล่ยุงได้นะทุกคน เดี๋ยวขอใส่เพิ่มอีกสักหน่อยนะทุกคนเพื่อมันติดไวๆ ดับไปแล้วทุกคน พอ พอไล่ยุงได้พอประมาณอยู่นะทุกคนเดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวก็ติดเองแหละนะ เดี๋ยวทำการก่อไฟให้ติดเรียบร้อยก่อนดีกว่า ครับ
มา
ทุกคนครับตอนนี้ผู้นำพงก็มาถึงแล้วนะ
มามา ไอ้จิตนั่นเจ้าใช่ไหม
ใช่ครับผู้นำพง
ข้ามีเรื่องสำคัญจะบอกเจ้า
เรื่องอะไรล่ะครับผู้นำพง
ให้ข้าไปถึงก่อน
ครับครับครับ ทุกคนเดี๋ยวผู้นำพงเนี่ยจะมานั่งคุยอะไรกับผม
แล้วนี่เจ้ามาทำอะไรตรงนี้
ผมก็มาตามหาผู้นำพงนี่แหละครับ
ตามหาข้า
ผมจะ ใช่ครับ
ทำไมเจ้าต้องตามหาข้าข้าไปทำอะไรให้เจ้า
ผมจะมาบอกผู้นำพงว่าผม
ข้าต้องตามหาเจ้ามากกว่า
เรื่องอะไรล่ะครับผู้นำ
เจ้าทำอะไรไว้รู้ตัวไหม
ไม่ได้ทำอะไรไว้ครับผู้นำพง
เจ้าคิดดีๆ หรือเจ้าอาจจะยังไม่รู้เรื่อง ไม่ทันโลกหรือเปล่า
เรื่องอะไรล่ะครับผู้นำพง
เดี๋ยวข้าจะแจ้งให้เจ้าฟัง
ได้ครับได้ครับ ทุกคนเดี๋ยวผู้นำพงเนี่ยมีเรื่องจะ
นี่ ภรรยาข้า
ครับ
แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
เอ้า
ข้า ข้าจะพูด จะองครักษ์ ครับ เข้ามานี่ เดี๋ยวนางนี่มันจะหนีไป
ผมกำลัง ดูรอบๆอยู่ครับ
ไม่เป็นไร
มันเป็นเรื่องอะไรล่ะครับผู้นำพง
มากันหลายคน เจ้า แสบนักนะ อย่าจับข้าข้าไม่ชอบผู้หญิงประเภทนี้
เป็นไรครับท่านผู้นำพงครับ
อ่า
องครักษ์
เจ้า อย่าทำอย่างนี้
ถ้าเจ้ายังจับข้าข้าจะให้องครักษ์เอาไม้เขี่ยนเจ้า นาง ทรยศข้า โดยการแอบมีชายอื่นอยู่นอกเมือง
เรือ อ๋อครับผู้นำพงษ์
ข้าเลยสั่งการเนรเทศนางออกจากเมือง นางทำลาย องครักษ์สมหมายจนเจ็บปางตาย ข้า ไม่ประหารนางกับบุญแล้วแค่นี้เทออกมาให้หลุดพ้นจากการเป็น คนในเมืองลับแล
อืมผม
และเจ้าข้าจะไปเอานางเข้าเมืองอีกครั้ง เจ้าจำไว้
ครับ พอดีว่าวัน
นางไม่ใช่ภรรยาข้าแล้ว
ครับผู้นำพงษ์
เป็นเพียงอดีต
ครับ
ข้าเนรเทศออกมา ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่า เรื่องมันเป็นมายังไงแต่ ภรรยาของท่านอดีตเนี่ย บอกผมว่าหลงกับท่านผู้นำพงษ์ที่เดินออกมาข้างนอกกัน
นางโกหก
ครับ
ทำตัวใสซื่อ เป็นคนดี ร้ายกาจนะเจ้าเนี่ยฮะ ต่อจากนี้ไป
ทิ้งข้าไปเลยนะข้าขอร้อง
อย่า จับข้า ไม่ชอบผู้หญิงประเภทนี้ เดี๋ยวเจ้าองครักษ์ เอาตัวมันไปทิ้งไหนก็ได้ อย่าให้เข้ามาในเมืองลับแลเอาผ้าผูกตามันไว้
ใช่ครับ
มัดตามันอย่าให้มันเห็นเส้นทาง
อย่าทำข้าเลย
ถ้ามันจะคืน
เจ้า ไม่
ปล่อยข้าไปดีๆก็ได้
ได้ถ้าเจ้าคิดจะไปดีๆ ข้าทำแบบนั้นได้
ข้าขอโอกาสข้าขอโอกาส
งั้น อย่ามาจับข้า
อย่า
อย่ามาแตะตัวข้า
จับท่านผู้นำพง
จะมาคนเดียวหรือชายกิจ
ครับผมมาคนเดียวครับผู้นำพงษ์
ไปบอกพวกพี่เจ้า
ก็
รู้กันทุกคน
ครับ
เจ้าฟังข้าไหม
ฟังอยู่ครับผู้นำพงษ์
ช่วย ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ข้าพูด
ครับ ผมเข้าใจครับ
เข้าใจไหม ข้าชอบคนที่สนใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า
ครับ
องครักษ์ครับไม่ต้องผูกมัดนางคนนี้ เพียง ให้นาง หลุดพ้นจากป่าที่ข้าดูแลอยู่
ไม่ข้าไม่ไป
ไปดีๆเถอะคุณ
ข้าจะอยู่กับเจ้า
เจ้าต้องไป
ในเมื่อทำ
ชายกิจชายกิจช่วยข้าด้วย
ผมไม่ช่วยอะไรทั้งนั้นละในเมื่อคุณทำผิดคุณก็ต้องรับโทษ
ชายกิจข้าขอไปอยู่บ้านเจ้า
ในสิ่งที่คุณทำ ไม่ได้ครับไม่ขอบ้านอยู่บ้านผมไม่ได้
ชายกิจข้าขอร้องข้าไม่เหลือใครแล้ว
คุณก็กลับไปอยู่ที่ของคุณซะ
ชายกิจข้าตั้งครรภ์อยู่
คุณจะมาใช้เหตุผลแบบนี้หลอกล่อผมไม่ได้นะ
เป็นลูกเรานะท่าน เป็นลูกของเรา
กลับไปหา
ก็
ดึงตัวมันขึ้นไปองครักษ์ไอ้
ทุกคน
จนกว่าจะสิ้นสุดเขตป่าของข้า
เจ้าต้องออกไปจากที่นี่
ชายกิจช่วยข้าด้วย
ผมไม่ช่วยเดี๋ยวผมจะคุยกับผู้นำพงษ์ดีกว่า
เจ้าตรงนั้น
ผู้นำพงษ์ครับ ก็ให้ครับ
มองว่าข้าเป็นคนชั่ว
ครับ
ข้าเคยให้โอกาสนางครั้งแล้วครั้งเล่า หมดความอดทนกับนางมากๆครั้งนี้มัน
ครับผู้นำพงษ์
ข้ารับไม่ได้จริงๆ
ครับ
นางมีชายอื่นแถมต่างคัน ข้ารู้เรื่องทุกอย่างจากคนที่ชื่อ ออม
อ๋อครับครับ
นางเก่ง นางฉลาดมากที่ สังเกตพฤติกรรมของ อดีตภรรยาข้าคนนี้
ครับครับผู้นำพงษ์ ก็ผู้นำพงษ์ครับ ผมอยากจะบอกผู้นำพงษ์ว่า ผมจับตัวไอ้คนที่มัน จับตัวน้องจำปาได้แล้วนะ ผมจับมันมัดไว้ที่บ้านอยู่ครับ ก็รอให้
ฮะอะไรนะ
ผมจับมันไว้อยู่ครับ
ใคร
ไอ้คนที่มันจับตัวน้องจำปาครับ ที่เป็นกลุ่มของไอ้เพชรอะครับ
กลุ่มของไอ้เพชร
ใช่ครับ
อีกแล้วเหรอ
ครับ
พวกมันต้องการอะไรกันแน่ เดี๋ยวข้าจะเข้าไปใช้กิจ
ก็ ได้ครับ
พาข้าเข้าไปข้างในที่บ้านเจ้าข้าจะไปหาตัวมัน
ครับ ได้ครับ
พวกมันไม่จบไม่สิ้น
ครับ
พวกมันยังไม่หยุดทำเรื่องแบบนี้ ข้าจะสั่งสอนพวกมันได้รู้ว่า สิ่งที่มันทำไว้ จะให้รู้ว่าไอ้เพชรเป็นยังไงตอนนี้
ครับครับไป
สภาพมันไม่เหมือนคนเหมือนหมาจนตอก ปล่อยมันอดเจ็ดวันเจ็ดคืนแต่มันยังไม่ตาย
ครับครับไป
คนชั่ว ต้องเจอคนอย่างข้าผู้นำพงแห่งเมืองลับแล
ครับครับผู้นำพงษ์เดี๋ยวงั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับท่านท่าน
เจ้าดูข้าโหดร้ายเกินไปไหม
ไม่เลยครับท่านผู้นำพงษ์ ถ้าผู้นำพงษ์ไม่ทำแบบนี้ ก็ไม่มีใครเกรงกลัวท่านผู้นำพงษ์ครับ
อะไร
ไว้พบ
ไปแล้ว
ผมขอตัวกลับก่อนครับผู้นำพงษ์ทุกคนครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ